สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง รีเลย์ ที่อยู่ด้านหลังแผงฟิวส์ฝั่งคนขับ Honda Accord G หก งูเห่านะครับ สำหรับตัว แผงฟิวส์ ซึ่งอยู่ ฝั่งผู้ขับขี่ ก็จะมีตัว รีเลย์ อยู่ด้วยกัน สามตัว นะครับ ตัวรีเลย์ จะอยู่ด้านหลัง ของ แผงฟิวส์ตัวนี้นะครับ ให้เรา ก้ม ลงไปมอง ที่ด้านล่าง ของ พวงมาลัยนะครับ เมื่อเรามองไปที่ ด้านล่างของ ตัว พวงมาลัย ด้านหลังของแผงฟิวส์ เราก็จะเห็น ตัว รีเลย์อยู่ด้วยกันทั้งหมด สามตัวด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ สามตัวนี้ นะครับ ซึ่งจะมี หน้าที่ ที่ ต่างกัน นะครับ รีเลย์ ตัว บนสุดนะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือ รีเลย์ คัทสตาร์ท นะครับ รีเลย์ ตัวกลาง ตัวที่สองตัวนี้ คือ รีเลย์ เครื่องปรับอากาศ นะครับ ส่วนตัว ที่อยู่ด้านล่างสุด ตัวนี้ จะเป็น รีเลย์ สัญญาณไฟเลี้ยว นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามตัว นะครับ ซึ่งอยู่ ด้านหลัง ของ แผงฟิวส์ ฝั่งผู้ขับขี่ และนี่ก็คือหน้าที่ ของรีเลย์ทั้งสามตัว สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ